สวัสดีค่ะนักเรียน เจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับการเรียนการสอนออนไลน์ในรายวิชา เทคโนโลยีวิทยาการคำนวณชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้กันเรื่องการแสดงอัลกอริทึมค่ะ ค่ะก่อนอื่นนะคะ เราจะมาทบทวนความหมายของการแสดงอัลกอริทึมกันก่อนค่ะ การแสดงอัลกอริทึมก็คือการแสดงขั้นตอนการแก้ปัญหาเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ตามต้องการนะคะ โดยการแสดงอัลกอริทึมนะคะ มีด้วยกัน 3 วิธีค่ะ นั่นก็คือ 1. การเขียนบอกเล่า 2. การวาดภาพ และ 3. การใช้สัญลักษณ์สำหรับการเขียนบอกเล่าและการวาดภาพ นักเรียนได้เรียนมาแล้วเมื่อ 2 สัปดาห์ที่แล้วนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนการแสดงอัลกอริทึมโดยการใช้สัญลักษณ์กันค่ะ ค่ะก่อนอื่นนะคะ เรามาทราบความหมายของการแสดงอัลกอริทึมโดยการใช้สัญลักษณ์กันก่อนค่ะ การแสดงอัลกอริทึมโดยการใช้สัญลักษณ์นะคะ ก็คือการแสดงขั้นตอนการแก้ปัญหา โดยการนำสัญลักษณ์ในการเขียนผังงานหรือ flowchart นะคะ มาอธิบายนั่นเองค่ะ ซึ่งเครื่องหมายหรือสัญลักษณ์ต่างๆ จะใช้แทนความหมายที่แตกต่างกันไปนะคะ ค่ะก่อนอื่นนะคะ เรามาทำความรู้จักกับสัญลักษณ์ของผังงานอย่างง่ายกันค่ะ พร้อมหรือยังคะนักเรียน เรามาดูกันเลยนะคะ สัญลักษณ์แรกนะคะ ก็คือสัญลักษณ์ที่เป็นลักษณะคล้ายกับสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ หัวและท้ายมนนะคะ จะมีชื่อเรียกว่า เริ่มต้นหรือสิ้นสุดนะคะ ความหมายก็คือใช้ในการเริ่มต้นหรือสิ้นสุดการทำงานค่ะ ต่อไปสัญลักษณ์ที่2นะคะ สัญลักษณ์ของสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ชื่อเรียกก็คือกระบวนการนะคะ ความหมายก็คือการทำงานหรือกระบวนการหรือการประมวลผลต่างๆนะคะ ต่อไปสัญลักษณ์ที่3นะคะ ก็คือสัญลักษณ์สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะคะ ชื่อเรียกก็คือการตัดสินใจนะคะ ความหมายก็คือจะใช้ในการตัดสินใจหรือการตรวจสอบเงื่อนไขต่างๆนะคะ ต่อไปสัญลักษณ์ที่4ค่ะ จะมีลักษณะเป็นเส้นตรงนะคะ ซึ่ง ด้านหนึ่งของเส้นตรงก็จะเป็นหัวลูกศรนะคะ ซึ่งจะชี้ไปยังทิศทางต่างๆ ด้านซ้ายชี้ไปทางด้านขวา ชี้ขึ้นบนหรือชี้ลงล่างนะคะ ชื่อเรียกก็คือทิศทางค่ะ ความหมายก็คือใช้สำหรับ เป็นทิศทางข้อมูลหรือเส้นทางการทำงานนั่นเองนะคะ ต่อไปสัญลักษณ์ที่ 5 ค่ะ มีลักษณะเป็นวงกลมนะคะ ชื่อเรียกก็คือจุดเชื่อมต่อนะคะ ความหมายก็คือเป็นจุดเชื่อมต่อของผังงานนั่นเองค่ะ หลังจากที่เราได้ทราบสัญลักษณ์ของผังงานอย่างง่ายแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดู การใช้งานสัญลักษณ์เพื่อนำไปใช้แสดงขั้นตอนการแก้ปัญหากันค่ะ ค่ะ เรามาดูตัวอย่างแรกกันก่อนเลยนะคะ การแสดงอัลกอริทึมการล้างจานโดยการใช้สัญลักษณ์ค่ะ นี่คือการใช้สัญลักษณ์ในการแสดงอัลกอริทึมการล้างจานนะคะ เรามาดูทีละสัญลักษณ์กันค่ะ เริ่มตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ เริ่มต้นก็จะใช้ สัญลักษณ์สี่เหลี่ยมผืนผ้าที่มีหัวท้ายมนแบบนี้นะคะ แล้วมีคำว่าเริ่มต้น อยู่ภายในสัญลักษณ์ค่ะ หลังจากนั้นก็จะเชื่อมด้วย ลูกศรทิศทางการทำงานนะคะ แล้วตามด้วยสัญลักษณ์สี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ ซึ่งเป็นกระบวนการนะคะ เก็บรวบรวมจานค่ะ หลังจากเก็บรวบรวมจานแล้วก็จะเชื่อมด้วยทิศทางการทำงานซึ่งเป็น หัวลูกศรชี้ลงมาเช่นเดิมนะคะ แล้วตามด้วยสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ กระบวนการกวาดเศษอาหารทิ้งค่ะ หลังจากกวาดเศษอาหารทิ้งแล้วนะคะ ก็จะเชื่อมด้วย ลูกศรชี้ลงมานะคะ ทิศทางการทำงานค่ะ ต่อด้วยกระบวนการ ล้างจานด้วยน้ำยาล้างจานนะคะ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์สี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ แล้วก็ตามมาด้วย ทิศทางการทำงานค่ะ ต่อด้วยสัญลักษณ์กระบวนการนะคะ ล้างจานด้วยน้ำสะอาด แล้วก็เชื่อมด้วยทิศทางการทำงานเช่นเดิมค่ะ แล้วก็จะเป็นกระบวนการนำจานไปผึ่งให้แห้งนะคะ ซึ่งอยู่ในสัญลักษณ์สี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ แล้วก็ ทิศทางการทำงานเช่นเดิมค่ะ สุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นสัญลักษณ์สี่เหลี่ยมผืนผ้าลักษณะที่มีหัวท้ายมนนะคะ แล้วมีคำว่าสิ้นสุดอยู่ในสัญลักษณ์นะคะ จะสังเกตเห็นว่า สัญลักษณ์เริ่มต้นกับสัญลักษณ์สิ้นสุดนะคะ จะใช้สัญลักษณ์เดียวกันนะคะ เปลี่ยนแค่ คำที่อยู่ในสัญลักษณ์เท่านั้นนะคะ ค่ะนักเรียนพอจะเข้าใจการแสดงอัลกอริทึมโดยการใช้สัญลักษณ์มากขึ้นไหมคะ ถ้ายังไม่เข้าใจเดี๋ยวครูจะมีตัวอย่างที่2ให้นักเรียนดูค่ะ พร้อมหรือยังคะ ตามกันไปเลยค่ะ ค่ะสำหรับตัวอย่างที่2นะคะ ก็คือการแสดงอัลกอริทึมการปลูกต้นไม้โดยการใช้สัญลักษณ์ ถ้านักเรียนจำได้นะคะ คุณครูเคยสอนการแสดงอัลกอริทึมการปลูกต้นไม้โดยการวาดภาพมาแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วจำได้ไหมคะ วันนี้เราจะเปลี่ยนจากการวาดภาพมาเป็นการใช้สัญลักษณ์กันค่ะ เรามาดูกันนะคะ ว่าจะมีสัญลักษณ์อะไรกันบ้างค่ะ สัญลักษณ์แรกนะคะ ก็คือ สัญลักษณ์เริ่มต้นเช่นเดิมค่ะ นักเรียนพอจะจำรูปแบบของสัญลักษณ์เริ่มต้นได้แล้วใช่ไหมคะ ทุกครั้งจะต้องมีคำว่าเริ่มต้นก่อนเสมอนะคะ ในการเขียนผังงานหรือการแสดงอัลกอริทึมโดยใช้สัญลักษณ์ค่ะ ต่อไปก็ตามด้วย ลูกศรแสดงทิศทางการทำงานค่ะ แล้วก็จะมีสี่เหลี่ยมผืนผ้าแสดงกระบวนการนะคะ นั่นก็คือเตรียมกระถางค่ะ ตามด้วยทิศทางการทำงานนะคะ แล้วก็กระบวนการซึ่งอยู่ในสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ใส่แกลบลงไปด้านล่างสุดค่ะ ตามด้วย ทิศทางการทำงานนะคะ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ลูกศรชี้ลงมาค่ะ แล้วก็ กระบวนการ ใส่ดินลงไปเกือบเต็มนะคะ ซึ่งอยู่ในสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ แล้วก็ลูกศรแสดงทิศทางการทำงานค่ะ แล้วก็ต่อด้วยกระบวนการทำงาน ใส่เมล็ดพืชที่ต้องการปลูก ทิศทางการทำงานค่ะ แล้วก็กระบวนการใส่ดินให้เต็ม ทิศทางการทำงานค่ะ กระบวนการรดน้ำทั้งเช้าและเย็น แล้วก็ทิศทางการทำงานค่ะ กระบวนการนำไปวางในที่ที่มีแสงแดดนะคะ แล้วก็ทิศทางการทำงานค่ะ ต่อไปก็กระบวนการรอจนพืชเจริญเติบโตนะคะ แล้วก็ทิศทางการทำงาน อันสุดท้ายค่ะ สิ้นสุดนะคะ ซึ่งจะใช้สัญลักษณ์เดียวกับเริ่มต้นเพียงแต่เปลี่ยนอะไรคะนักเรียน เปลี่ยนคำที่อยู่ในสัญลักษณ์นั่นเองค่ะ นักเรียนพอจะเข้าใจมากขึ้นไหมคะสำหรับ การแสดงอัลกอริทึมโดยการใช้สัญลักษณ์นะคะ นักเรียนสังเกตดีๆนะคะ ทุกครั้งจะมีคำว่าเริ่มต้น แล้วตบท้ายด้วยคำว่าสิ้นสุด ระหว่างกลางนั้นก็จะเป็นกระบวนการในการทำงานนะคะ ซึ่งจะเรียงลงมาตามลำดับ โดยแต่ละกระบวนการ ทำงานนั้น จะเชื่อมโยงด้วยลูกศรแสดงทิศทางการทำงานค่ะนักเรียน ค่ะสำหรับที่ผ่านมานะคะ ทั้งตัวอย่างที่ 1 และตัวอย่างที่ 2 จะเป็นการแสดงอัลกอริทึมโดยยังไม่มีการตรวจสอบเงื่อนไขนะคะ ต่อไปตัวอย่างที่ 3 นะคะ จะแตกต่างจากตัวอย่างที่ 1 และที่ 2 นะคะ จะเป็นอย่างไรนั้นให้นักเรียนติดตามกันเลยค่ะ ค่ะนักเรียนสำหรับตัวอย่างที่ 3 นะคะ ก็จะเป็นการแสดงอัลกอริทึมการซื้อสินค้าที่สหกรณ์ร้านค้าของโรงเรียนตามรายการโดยการใช้สัญลักษณ์นะคะ เรามาดูนะคะ มันจะมีข้อแตกต่างจากตัวอย่างที่ 1 และตัวอย่างที่ 2 อย่างไร อย่างแรกนะคะ นักเรียนสังเกต ง่ายๆนะคะ ตอนนี้จะมีสัญลักษณ์อะไรเพิ่มขึ้นมาคะ ก็คือสัญลักษณ์สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนใช่ไหมคะ ก็คือเป็นการตรวจสอบเงื่อนไขนั่นเองนะคะ ตัวอย่างที่ 1 และ 2 ไม่มีการตรวจสอบเงื่อนไขนะคะ แต่ตัวอย่างที่ 3 นี้จะเป็นการแสดงอัลกอริทึมที่มีการตรวจสอบเงื่อนไขนะคะ เนื่องจาก เป็นการซื้อสินค้าที่ร้านสหกรณ์ตามรายการ ที่จะซื้อนะคะ เราก็ต้องมาตรวจสอบเงื่อนไขตรงนี้ด้วยค่ะ ว่า จำนวนที่ได้มาตรง ครบตามรายการหรือไม่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันค่ะ ว่าใช้สัญลักษณ์อะไรกันบ้างนะคะ สัญลักษณ์แรกก็เช่นเคยนะคะ ก็คือสัญลักษณ์เริ่มต้นนะคะ ต่อไป ลูกศรแสดงทิศทางการทำงานค่ะ แล้วก็มีกระบวนการแรกเลยนะคะ ก็คือเลือกสินค้านะคะ เลือกสินค้าเสร็จนักเรียนก็จะเห็นสัญลักษณ์นี้นะคะ ซึ่งตัวอย่างที่ 1 และ 2 ยังไม่มีนะคะ ก็คือจุดเชื่อมต่อนั่นเองนะคะ เรามาดูการตรวจสอบเงื่อนไขแรกกันก่อนค่ะ สินค้ายังขาดอยู่หรือไม่ เรามาดูนะคะ ถ้าใช่ก็คือยังขาดอยู่ มีคำว่าใช่อยู่ตรงนี้นะคะ อยู่บนลูกศรแสดงทิศทางการทำงาน ใช่ ยังขาดอยู่ก็ต้อง มีกระบวนการหยิบสินค้าเพิ่ม เมื่อหยิบสินค้าเพิ่มเสร็จก็มีเส้นตรงที่แสดงทิศทางการทำงาน ซึ่งจะต้องขึ้นไปข้างบนนะคะ แล้วก็กลับมาที่จุดเชื่อมต่อตรงนี้นะคะ จุดเชื่อมต่อตรงนี้ แล้วก็ลงมา ถ้าเราหยิบเพิ่มแล้วนะคะ เราลองมาตรวจสอบดูว่าสินค้ายังขาดอยู่หรือไม่ สมมติว่าไม่ขาดแล้วก็คือไม่ใช่ ก็คือไม่ขาดนั่นเองนะคะ ไม่ใช่ก็คือไม่ขาด พอไม่ขาด จะมีจุด นี่นะคะ แสดงทิศทางการทำงานด้วย พอไม่ขาดแล้วก็จะมาตรวจสอบเงื่อนไขนี้ที่2นะคะ สินค้าเกินหรือไม่ ถ้าเกินก็คือใช่ เกิน ใช่ ก็จะต้องมาทำกระบวนการนี้นะคะ หยิบสินค้าออก ในเมื่อเกินก็ต้องหยิบออก แล้วกลับไปตรวจสอบใหม่ อันนี้นะคะ อันที่1 สินค้ายังขาดอยู่หรือไม่ ไม่ขาดแล้ว พอไม่ขาดแล้วก็มาตรวจสอบ เงื่อนไขที่2 สินค้าเกินหรือไม่ เราเพิ่งหยิบออกไปแสดงไม่เกินแล้วก็คือตอบว่าไม่ใช่ ถ้าไม่เกิน ไม่ขาดแล้วก็ไม่เกิน แสดงว่าครบตามรายการที่เราต้องการซื้อใช่ไหมคะ ก็ มีจุด แสดงทิศทางการทำงาน ตามด้วยกระบวนการนำสินค้าไปจ่ายเงิน เมื่อจ่ายเงินแล้วก็เชื่อมโยงด้วยลูกศรแสดงทิศทางการทำงานนะคะ แล้วก็กระบวนการรับสินค้า ตามด้วยลูกศร แสดงทิศทางการทำงาน และจบด้วย สัญลักษณ์สิ้นสุดนะคะ เช่นเคยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ นักเรียนพอจะเข้าใจ การ แสดงอัลกอริทึมโดยมีการตรวจสอบเงื่อนไขหรือไม่คะ หากนักเรียนไม่เข้าใจตรงไหนนะคะ นักเรียนสามารถ ไลน์เข้ามาในไลน์กลุ่มนะคะ เพื่อสอบถามในส่วนที่นักเรียนไม่เข้าใจได้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะนักเรียน หลังจากที่ได้เรียนรู้การแสดงอัลกอริทึมโดยการใช้สัญลักษณ์ไป นักเรียนพอจะเข้าใจมากขึ้นไหมคะ หากนักเรียนไม่เข้าใจตรงไหนนะคะ สามารถย้อนกลับมาชมคลิปได้อีกครั้งนะคะ หรือจะสอบถามมายังไลน์กลุ่มส่งงานวิชาวิทยาการคำนวณก็ได้นะคะ สำหรับวันนี้คุณครูมีการบ้านนะคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือวิทยาการคำนวณชั้นป.3 นะคะ เปิดไปหน้าที่ 17 ค่ะ กิจกรรมที่ 1.6 นะคะ แสดงลำดับขั้นตอนการเลือกซื้อมังคุดจำนวน 1 กิโลกรัม ด้วยการเขียนผังงานตามขั้นตอนในกิจกรรมที่ 1.4 และ 1.5 เนื่องจากกิจกรรมที่ 1.5 คุณครูไม่ได้ให้นักเรียนทำนะคะ แต่คุณครูให้นักเรียนทำกิจกรรมที่ 1.4 แล้วนะคะ ซึ่งจะเป็นการแสดงอัลกอริทึมโดยการ เขียน บอกเล่านะคะ การ ซื้อมังคุดจำนวน 1 กิโลกรัม นักเรียนสามารถกลับไปดูที่กิจกรรมที่ 1.4 นะคะ ว่ามีการแสดงลำดับขั้นตอนอย่างไรบ้าง แล้วแปลงจากการแสดงลำดับขั้นตอนที่เป็นการเขียนบอกเล่ามาเป็นการ เขียนผังงานนะคะ ก็คือใช้สัญลักษณ์เข้ามาแทนนะคะ โดยทุกครั้ง คุณครูขอแนะนำนะคะ นักเรียนจำได้หรือเปล่าคะ ทุกครั้งเราจะมี สัญลักษณ์เริ่มต้นก่อน นะคะจำได้นะคะ สัญลักษณ์เริ่มต้นและจบด้วยสัญลักษณ์สิ้นสุดนะคะ แล้วก็สี่เหลี่ยมผืนผ้าก็จะแสดง กระบวนการนะคะ ว่าทำอะไร แล้วก็ใส่ลงไปในสัญลักษณ์สี่เหลี่ยมผืนผ้านั้นนะคะ แล้วทุกแต่ละอันก็จะเชื่อมด้วยทิศทางการทำงานนะคะ ส่วนผังงานนี้ก็จะมีการตรวจสอบเงื่อนไขด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ การตรวจสอบเงื่อนไขว่าซื้อมังคุดจำนวน 1 กิโลกรัมเนี่ย ครบไหม น้ำหนัก ถึง 1 กิโลกรัมหรือยังนะคะ ตรงนี้ให้นักเรียนถ้าไม่เข้าใจนะคะ นักเรียนอาจจะย้อนกลับไปชมคลิปที่ตัวอย่างที่มีการ ตรวจสอบเงื่อนไข นะคะ ว่ามีการตรวจสอบเงื่อนไขอย่างไรนะคะ แล้วนักเรียนก็ ฝึกใช้กับ เงื่อนไขการซื้อมังคุดจำนวน 1 กิโลกรัมนี้ก็ได้นะคะ หลังจากที่ทำ กิจกรรมที่ 1.6 เสร็จแล้วนะคะ ก็ถ่ายรูปนะคะ แล้วก็ส่งมายังไลน์กลุ่มส่งงานวิชาวิทยาการคำนวณนะคะ ซึ่งคุณครูแยกไว้ในแต่ละห้องแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะมีผู้ปกครองเข้าร่วมไลน์กลุ่มส่งงานวิชาวิทยาการคำนวณถึง 90% ของจำนวนนักเรียนทั้งหมดนะคะ ซึ่งสูงทีเดียว แต่ การส่งงานกลับไม่สูงเท่ากับจำนวนผู้เข้าร่วมไลน์กลุ่มนะคะ การส่งงานยังน้อยมากนะคะ ถ้านักเรียนไม่สะดวก ในการเรียนในช่วงเวลาที่ คุณครูได้ส่งคลิปไปนะคะ หรือในช่วงเวลาตามตารางเรียนนะคะ อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องอุปกรณ์นะคะ นักเรียนสามารถมาเรียนย้อนหลังได้ เพราะคุณครูจะอัพคลิปการสอนย้อนหลังไปในโน้ตของไลน์กลุ่มส่งงานวิชาวิทยาการคำนวณนะคะ ส่วนใบงานหรือกิจกรรมที่คุณครูได้มอบหมายนักเรียน คุณครูก็จะเก็บไว้ในอัลบั้มใบงานนะคะ นักเรียนสามารถมาดูคลิปแล้วก็ทำงานย้อนหลัง แล้วก็ส่งเข้ามาในไลน์กลุ่มส่งงานวิชาวิทยาการคำนวณได้นะคะ คุณครูจะรายงานรายชื่อ นักเรียนที่ส่งงานเป็นระยะระยะนะคะ นักเรียนจะทราบว่า ขณะนี้นักเรียนทำงานไหนแล้วบ้าง ยังไม่ทำงานไหนนะคะ ก็ขอให้นักเรียนติดตามงานที่ยังค้างอยู่ด้วยนะคะ คุณครูเข้าใจอุปสรรคในการเรียนในครั้งนี้ค่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทางนักเรียนและก็ผู้ปกครองนะคะ เราจะผ่าน ช่วงวิกฤตนี้ไปด้วยกันค่ะ ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพ นะคะ ห่างไกลจากโควิด-19 ทุกคนค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ